สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับมื้อนี้วันที่ สิบแปด นะครับ ช่วงยามกลางคืนนะครับสิมาถามปู่มีตัวเด็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี บ่ครับผมครับไปฟังกันจากทางช่องเสี่ยเอกด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์มาด้วยครับเด้อ
สาธุสาธุปู่
สาธุสาธุ
อ้าว่าอะไรมีใครมีปัญหาบอกมาเลย
ก็มีแต่เอาปัจจัยมาถวายปู่แหละครับ
เออมีปัญหาบ่ ปัญหาอย่างพอ เสือปัจจัยว่าถวายคือนักเร่งใช่ไหม มามันพอนักเร่งพอถามว่ามีปัญหาเอออย่างบ่
เอามีแล้ว
ถ้าผู้ใดมีปัญหาก็บอกมา พ่อจะจัดให้ มีใครไม่รัก ได้เสียงดังแล้วพอดังโบกอ้าวว่าไปถึงว่าวันศีลวันพระ
ดีใส่บก
วันศีลวันพระควรละควรเว้นสุราไม่ระยะสุรากินเป็นระยะระยะ แต่วันพระห้ามกิน เขาว่าอะไรไงแขกอ๋อ เขาก็บอกแล้วไง สุราให้กินเป็นระยะระยะ แต่วันพระให้เว้นสักวันได้ไหมอืมเขาว่าอย่างนี้อืมปู่ตาก็จัดเลย ไม่มีปัญหาโอเค โอเคอยู่แล้ว ยังไงก็โอเค เออเมื่อมีวันที่สิบแปดลูกหลาน ร่วมปัจจุปัจจัยร่วมฉากมานั่งปูตาว่าจันว่า ปูตาปูที่ปะขาวปูพุ่งปูบนคุ้มทุกพระองค์ ร่วมจัดถวายร่วมช้างพอผ้าฉางทั้งกสิฉางพุทธนาวกสาราลูกร้านกสิฉาง ด้วยใจใช้คาถาด้วยใจเป็นกุศลนะลูกเนาะ
ครับ
อามานี่เอาคำว่าถวายของผู้ใดไป อันนี้ของผู้ใด
เอฟ ซี
เอฟซีเออ
ของปอยครับ
เอฟ ซี
กับเสี่ยเอกครับ
เอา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 เขา
ครับ
วันเสียเอก
ร่วมมาถวายเนาะเออถวายให้ปู
เจวันเสี่ยเอกครับเอฟซี
จ้าปู
ตาปูพุ่มปูบุญพุ่ม
นี่จ้าขัน นายซื้อนี่จ้า
เอออ่านมีได้คือได้เขียงลูกร้านเออชาวโลกได้มาช่วยกันสั่งเขาเขียนเขาพิมพ์มาเรียบร้อย เดี๋ยวพ่อจะจัดการเองรวดเดียว จบ ไม่ยุ่งยาก
สอง สองตนเลยจ้าปูนี่
เออสองต้นว่ะเออว่าคือหลายแท้
จ้า จ้าปู
คือว่ามันครบสาม
สาม
มันครบสามต้นนะมันเคยจะมา
จ้า
อืม
เอาให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานให้เงินไหลมาให้ทองไหลมากิจการงานแต่เรื่องการงานโอเคไหม
โอเคจ้า
ครับสาธุปู่
เราให้เรา เอาเต็มนาวะพอโอเคโอเคได้เลย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเราลูกหลานได้วิ่งว่าห่วงถากห่วงแผงว่าลูกหลานเอาดีแล้วดีแล้ว เออผู้ใดดีกว่า
ตั้งขัวปู่
ขวานี่คือขวานะ
ของเอฟ ซี ยิ้มละรวยแล้วก็แตงโมครับ
อย่าเอางูเขามาละอ้าวหนักหลัง เอฟซีร่วมถวาย
ครับผม
ของยืมแล้วรวยพร้อมแตงโม
ครับผม
ลูกโตวเรอว่าฉันเป็นท้ายบุญเป็นสะพานบุญนะลูกเนาะ
ครับผม
ให้ได้เที่ยวไตว่าฉันเออเพิ่นพานมาเพิ่นมารวมถวาย น้ำปูตาปูที่ผักขาวเด้อให้เราเอาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อลูกเด้อให้ห้างมีดีได้สุขภาพแข็งแรงครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูกให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเด้อลูกเด้อ
สาธุ สาธุ สาธุปู่
อ่ะพอรับหายแล้วเด้อลูกเด้อ รับหายแล้วแต่ว่าไม่หวังว่างจะสิไปว่างหวังไหน ตั้งทางหลายท้ายบุญพอฟังไหลเขามากนะลูกเนาะ
สาธุสาธุ
ขอบอยากกินอยากท่านขอบเป็นใจเป็นกุศล เออมันก็เลยเกิดบุญนะลูกเนาะให้หาบาทที่บาทหอยแข้งกันไปลูกอืมด้วยใจใช้ชัดท่าของลูกของหลาน
ครับ
อยากเฮ็ดอยากทำอืมอยากมีทางให้เที่ยวงานว่าทานว่าอืม ไปตั้งเมืองเราลูกหลายแปลงเนาะอืมเมืองสวรรค์ว่าพากันไปทางไปทางอืม นั่นแหละค่อยหอยค่อยแข็งกันไปอืม พ้นบุญทิ้งท่านผู้ใดท่านผู้นั้นใด อืม ว่าแม่นว่าเจ้าของว่ากินว่าท่านนั่งเบิ่งเพิ่นซื้อๆเออเห็นเพิ่นมีก็อยากมีน้ำเพิ่นเห็นเพิ่นรวยก็อยากรวยน้ำเพิ่นเห็นเพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามก็คือว่าแม่นของกูนางจมนะ จมแต่ว่าการกระทำบ่เฮ็ดบ่สร้างมันก็บ่ได้เลยอืม คือการทำให้ทำหน้านะลูกเนาะ ชั่วที่เป็นเม็ดเป็นหน่วยไร
ครับผม
ก่อนจะทำนาทำอะไรก่อนไถนาก่อนมันมาลูก
จ้า
ครับ
หว่านพืชนะลูกเนาะมันค่อยจะมีผลไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะไปเก็บเกี่ยวเอาไม่ได้ไม่ใช่ของตัวเอง
จ้า
มันที่ไปเก็บเกี่ยวของผู้อื่นกับว่าอะไรมันถูกจับได้ อืมถูกขังคุกได้ เพราะฉะนั้นเออคือการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไถนาก็ต้องลำบากแรงมันว่าลูก
จ้า
ครับ
ก็ถือเป็นเม็ดเป็นหน่วยก็ถือเก็บกรรมของเราอืม หว่านหว่านพืช มันก็ออกเป็นต้นใช่ไหมกว่าจะเป็นต้นต้องมารกมาถอนได้ลูกมารกมาถอนเอาหญ้าออกลูกอันใดว่ารักว่าดีก็เฮ็ดอืม บำรุงให้มันสวยงาม เอาไปดำให้หวานเอาต้นเขาไปดำรู้จักวะ
จ้า
ครับผม
คนไทยไม่เคยทำมีแต่เคยซื้อกินว่าจัง เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้นะ การทำนามันยากเย็นแค่ไหนอืมตั้งแต่พอแต่แม่พาเห็นเพื่อที่เขาเป็นเม็ดมาให้ลูกให้ร้านได้กินว่ามันว่าลำบากแล้วลูกเนาะ ก็ถือเป็นเม็ดให้ได้ ต้องไปปักไปดำดูในขี้ตม อืมเพื่อที่ออกดอกงอกมาเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้วจังไรมาเกี่ยวเลย มาเกี่ยวแล้วก็มาฝาด ทำไมนี่เขาว่าฝาดเขาสีเอา เป็นเม็ดออกมา เป็นเม็ดออกมายังกินว่าท่านใดต้องไปชี้สักก่อนชี้แล้วก็กินว่าท่านใดลูกต้องไปมา
อืม
มาแล้วก็กินว่าท่านใดต้องไปหนึ่งสักก่อน หนึ่งแล้วขั้นว่าเอาเข้าปากว่าได้กิน
อืม
เพราะฉะนั้น นี่แหละคือการทำบุญก็ถือเปรียบเทียบให้ฟัง
ครับ
ครับ
บ่แม่นว่าบ่หวานผืด มันจะได้อย่างไร สงสัยไหมใครสงสัยไหมมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกับเราทำบุญ ขั้นห้าบ่ ทำบุญไปหาบาทที่บาทชะชมบุญไปชะชมบุญไปถึงเวลามันก็ได้แล้วลูกเด้อการที่เฮาถึงว่ารัก เอาทงก็ว่าปลูกเขาห่วงว่าท่านเกิดไปเกี่ยวดอก มันไม่เม็ดไม่ผลว่ะ ไม่มีลูกเขาเอิ่นรักที่ เพราะฉะนั้นคือการที่ทานที่สร้างพอถือเปรียบเทียบให้ฟัง คือการทำบุญคือกัน บางเทื่อบางที่ของแต่ท่านมือนี้สิให้ได้มืออื่นเป็นไปว่าได้ ท่านมือนี้สิให้ได้มือหื้อท่านมือนี้สิให้ได้สิ้นเดือนท่านมือนี้สิให้ได้วันที่สามสิบ บางคนก็ได้นะสามสิบอืม เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาตัวเอง ผลการกินการทาน เป็นหยังก็คือด้วยกว่าเจ้าของเป็นหยังแต่ของคือถูกกว่าเพิ่นด้วยบุญบารมีไม่เท่ากันแตกต่างกันที่การกระทำ เมื่อวันเบิ่งเขาเฮ็ดหน้าขี่ข้าน บุจักขี่เฮ็ดให้หยัง ตั้งใจ มันสิได้หวังไหนผู้เขาเฮ็ดเขาลำบากเขาลำบากมากเขาจังใด ลุกชุดถ่ายเขาจังใด คือการกินการทานคือบารมีคือกัน เขาสั่งสะสมบุญมาตั้งแต่อดีตชาติจนฮอดปัจจุบันชาติกว่าเขาถือว่านางว่าวอยู่จังสีใดกว่าเขาถือว่าบานรายได้ใดไม่ใช่ธรรมดา อืม สำหรับทุกคน ที่มีบารมีไม่ใช่ธรรมดานะลูกจำไว้ ไม่ใช่เหตุบังเอิญ มันเป็นเหตุที่สัญชาตญาณเก่าของเราไงลูก สัญญาณเก่าของเรา เออพอถึงว่ากระตุ้นถึงเวลาถ้าทำดีปฏิบัติดีชาตินี้โอเคโอเคดังนี้อืม เพิ่นจังสิมารุ่งแล้วลูกว่ามันอยากเฮ็ดกะเฮ็ดอยากชักกะชักอ๋อ โลงตึงหารังเถื่อผีทางร่างไม่เข่ากันมึง
ครับ
จังขัดช่างพระเวทีผีไม่มีญาติก็มี ทั้งแบบติดเราวอกแวก ติดเราไม่ได้ลูกไม่ใช่ว่าพ่อจะไปลงได้ทุกคนนะลูกนะจำไว้นะลูก ทุกสิ่งทุกอย่างมีที่มา และก็มีที่ไป ด้วยบุญบารมีถ้าไม่งั้นไม่เก่งจริงไม่นั่งคุยได้ทั้งวันหรอก ปากเปียกปากเนี่ย ลูกหลานกับปากเปียก อธิบายได้ยังว่าเข้าใจ ผู้รังคนกะถือม่านขอกน้ำสมอง คิดบ่ได้ คิดได้แต่ทำไม่ได้บางคนพูดให้คนอื่นการกระทำแต่ของทำไม่ได้ พูดได้สอนคนได้การกระทำตัวเองทำไม่ได้ แล้วมันจะเกิดบารมีตรงไหนสร้างไปก็เท่านั้นไม่สำเร็จ เชื่อพ่อไม่สำเร็จ ทุกสิ่งทุกอย่าง คนบ่เห็น เทวดาฟ้าดินเขาเห็นนะ เพราะฉะนั้นต้องสังวรใจไว้นะว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ พ่อเตือนแล้วนะพ่อเตือนแล้วนะ จะว่าพ่อไม่ตักเตือนลูกหลาน อยากทำทำไปรวยได้รวยไป เดี๋ยวก็รู้ ว่าอะไรเป็นอะไร ใครสอนไม่ได้พ่อแม่สอนไม่ได้ครูบาอาจารย์สอนไม่ได้ธรรมชาติจะสอนเองธรรมชาติคืออย่างฟ้าดินลงโทษ สวรรค์ไม่หงไม่ตา ขั้นเพิ่นว่ามีเพิ่นว่าให้ถามความดีเพิ่นให้ถามแต่ความชั่ว เออผู้ใดมีไปรักเอา ผู้ใดมีงัวมีควาย ไปเอา กูอยากฆ่าไผกูฆ่ากูอยากนิ่งไผกูนิ่ง ไม่มีกฎระเบียบ อืม นั่น เพราะฉะนั้น ฝึกจิตฝึกใจให้ได้ ต้องเฮ็ดให้ได้เห็นเขาดีอยากดีต้องเฮ็ดให้ได้คือเขาเห็นเขารวยอยากรวยต้องเฮ็ดให้ได้คือเขาปฏิบัติให้มันได้คือ อืม ไม่ใช่ว่าทำไมไม่ถูกเลขไม่ถูกหวยก็อธิบายไปหลายครั้งแล้ว ไม่ใช่พ่อไม่ให้พ่อให้แต่บารมีไม่ถึงให้แล้วแต่ทำไมไม่เอา ไม่หลายตัวหลายตัวเพราะว่าตัวเองไม่มีดวงเข้าใจไหม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปฟัง
คนอื่นเขาได้ทำไมตัวเอง ยังไม่ถึง
อี พี สองนะครับ
เก้าอี้
ต้อง
ต่อ
มานั่ง
ยันที่อยากให้พอว่าได้ข้าง
จากคลิปนี้นะครับ ครับ